สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็น เรื่องของตัวอย่างการพิสูจน์ลิมิตโดยใช้นิยามนะครับนิยามก็คือส่วนนี้นะครับนี่อันนี้นิยามของลิมิต ก็คือผมให้ f เป็นฟังก์ชัน a เป็น r แล้วก็ a เป็น limit point ของ a แล้วก็ l เป็นจำนวนจริงใดๆเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องสนใจก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นความรู้ปี สาม มากเกินไป อันนี้สมมุติอยู่ปี หนึ่ง ปี สอง แล้วอยากลอง ดูการพิสูจน์ลิมิตโดยใช้นิยามนะครับ นิยามบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยครับเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยเท่ากับ l ก็ต่อเมื่อทุก epsilon ที่มากกว่าศูนย์จะมีเดลต้าที่มากกว่าศูนย์ที่สำหรับทุก x ที่อยู่ในโดเมนของ f เนี่ยนะครับ ถ้า x ห่างจาก a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้าเนี่ย จะได้ว่า f(x) ห่างจาก l น้อยกว่า epsilon นะครับ อันนี้คือนิยาม ดังนั้นเวลาเราจะพิสูจน์โดยใช้นิยามเนี่ยก็คือแสดงว่าต้องเราต้องให้ epsilon มากกว่าศูนย์เป็นตัวใดๆ แล้วก็เลือกเดลต้ามาให้ได้ที่ทำให้ประโยคนี้เป็นจริงนะครับ คราวนี้สมมุติโจทย์มันเป็น แบบนี้นะครับว่าจงใช้นิยามพิสูจน์ว่าสำหรับแต่ละ x ที่เป็นจริงใดๆเนี่ยลิมิตของ x กำลังสองนะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ a กำลังสอง เช่น เช่นหมายถึงว่าถ้า a เป็นสองเนี่ย ลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้สองก็ตอบสี่นะครับแล้วก็ถ้า a เป็นสามลิมิต x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้สามตอบเก้าเนี่ยถ้า a เป็นสี่ก็ตอบสิบหกอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนทฤษฎีบทเรียบร้อยพวกนี้จะสามารถตอบได้อย่างรวดเร็วไม่ได้ต้องคิดอะไรมากเลยอันนี้คือที่ผมบอกไปว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์จำลองว่าสมมติสนใจการพิสูจน์โดยใช้นิยามนะครับ ซึ่ง สำหรับการเรียนแคลคูลัสไม่ได้จำเป็น แต่นี่แค่สมมุติว่าสนใจนะครับโอเคงั้นผมจะมาเริ่มพิสูจน์เลยแล้วกันนะครับว่าตัวเนี้ยเป็นจริงนะครับสำหรับแต่ละ a ที่เป็นจำนวนจริง อ่านี่ก็คือ อ่า นิยามนะครับว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ l เนี่ยก็ต่อเมื่อตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมให้ a เป็นจริงใดๆขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วผมต้องการพิสูจน์ว่าลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยเท่ากับ a กำลังสองนะครับ โดยที่ a อาจจะเป็น สอง สาม สี่ อะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้เป็นจำนวนจริงใดๆอยู่ เราต้องพิสูจน์ว่าอะไร เราก็ลอกนิยามมาก่อนครับ ก็คือ ทุก epsilon ที่มากกว่าศูนย์จะมีเดลต้าที่มากกว่าศูนย์ที่สำหรับทุก x ที่อยู่ในโดเมนฟังก์ชัน f(x) ของเราในที่นี้ก็คือ f(x) เท่ากับ x กำลังสองนะครับ ซึ่งเวลา f(x) เท่ากับ x กำลังสองก็กราฟประมาณนี้เนาะ อ๋อส่วนแล้วก็โดเมนก็คือ เซตของจำนวนจริงใดๆ ดังนั้น a ในที่นี้ก็คือ r นะครับ เซตของจำนวนจริง นะครับ แล้วก็ เราต้องพิสูจน์ว่าถ้า x ห่างจาก a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้าแล้วนะครับ f(x) ก็คือ x กำลังสองนะครับ ส่วน l l ในที่นี้ l ก็คือ a กำลังสองนะครับ f(x) คือ x กำลังสอง อ่ะอันนี้คือนิยามที่เราจะใช้ในการพิสูจน์ว่าลิมิต x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยเท่ากับ a ยกกำลังสองนะครับ ก็คือประโยคนี้การที่พิสูจน์ประโยคนี้ได้เนี่ยถ้าเราเรียนการพิสูจน์มาเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มด้วยการให้ epsilon มากกว่าศูนย์เป็นตัวใดๆ แล้วต้องเลือกเดลต้ามากกว่าศูนย์ให้ได้ แล้วก็แสดงว่าประโยคนี้จริงนะครับ นั้นผมก็เริ่มด้วยบรรทัดแรกผมก็ให้ epsilon เนี่ยเป็นตัวที่มากกว่าศูนย์ คราวนี้อยู่ๆเรานึกไม่ออกหรอกว่าเราเราจะหาเดลต้ามายังไงนะครับ ดังนั้นเดี๋ยว ขอโทษครับผมไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ให้ epsilon มากกว่าศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเลือกเดลต้าว่าจริงๆมันคืออะไร ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะครับ เราต้องไปทดดูก่อนว่าเออเราต้องเอาเดลต้าเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่คือผมเขียน outline ให้ให้ดูก่อนนะครับ พอเลือกถ้ารู้พอเลือกเดลต้าเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเราก็จะไปพิสูจน์ประโยคนี้จริง พิสูจน์ว่าประโยคนี้จริงก็คือเราก็ต้องให้ x เป็นจริงใดๆนะครับ อันนี้ outline ก่อนแล้วกันนะ ให้ x เป็นจริงใดๆ แล้วเราก็จะสมมุติว่า x สอดคล้องแบบนี้ แล้วลองพิสูจน์ในนี้ได้นะครับ เราก็สมมุตินะครับ แล้วสุดท้ายเราจะต้องแสดงให้ได้ว่าตรงเนี้ย absolute x กำลังสองลบ a กำลังสองน้อยกว่า epsilon คราวนี้เราก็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 คือทดจากตรงนี้แหละว่าเออแล้วเราต้องเลือกเดลต้ายังไงเพื่อให้เราสามารถพิสูจน์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ x กำลังสองลบ a กำลังสองเนี่ย ผมก็จะมองเป็นแยกตัวประกอบครับ x ลบ a กับ x บวก a อย่างนี้นะครับ แล้วก็อ๋อลืมไป ก็ใช้สมบัติของ absolute ก่อนนะครับ ก็แจกการคูณไปเลยก็เป็น absolute x ลบ a กับ absolute x บวก a นะครับ คราวนี้ absolute x ลบ a เนี่ย ผมก็คือตรงเนี้ยถ้าผมเลือก delta อะไรสักอย่างมารู้ไม่ยังไม่รู้ตอนนี้เนี่ย แต่ว่า format ก็คือพอเราเลือก delta เสร็จปุ๊บ เราจะให้ x เป็นจริงใดๆที่มีสมบัตินี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย absolute x ลบ a จะน้อยกว่า delta แน่ๆ ดังนั้นผมก็เลยตรงเนี้ยรู้ว่าไอตัวตัวเนี้ยนะครับ x absolute x ลบ a เนี่ยน้อยกว่า delta ไปละ ดังนั้นมันก็จะเป็น delta อย่างนี้ แล้วส่วน absolute x บวก a เนี่ยลอกมาก่อนนะครับ แล้วก็เราอาจจะนึกถึง triangle inequality ก็ได้นะครับ ที่บอกว่าเวลาเรามี absolute x บวก y เนี่ย มันจะน้อยกว่าเท่ากับ absolute x บวก absolute y นะครับ ดังนั้นที่นี้ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ absolute x บวก absolute a นะครับ แบบนี้ต่อไปเราก็คือพยายามจะ ดูว่า absolute x เนี่ยมันมันมันไม่เกินเท่าไหร่อีกนะครับซึ่งซึ่งก็จะมาจากตรงนี้ อันนี้ก็ทดต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเขียนพิสูจน์เรียงยาวให้ดูทีเดียว ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทดอยู่เพราะว่าเราจะต้องเลือกเดลต้ามาให้ได้ ตอนนี้เรายังไม่รู้จะเลือกเดลต้าเป็นอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือพอเลือกเสร็จเนี่ยเราจะมีสมบัติอันนี้นะครับงั้นผมก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ว่ามันอย่างนี้ แล้วก็แก้สมการแบบตอนม สี่ นะครับไม่เป็นน้อยกว่าเดลต้ามากกว่าลบเดลต้าดังนั้น x ก็เลยน้อยกว่า a บวกเดลต้ามากกว่า a ลบเดลต้านะครับ พอ x อยู่ระหว่าง a ลบเดลต้ากับ a บวกเดลต้าเนี่ย absolute x มันเป็นมันควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ absolute x เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าค่า maximum นะครับของ absolute a บวกเดลต้ากับ absolute a ลบเดลต้าอันนี้อันนี้อาจจะต้องมองให้ออกนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งผมวาดรูปให้ดูแล้วกันจะได้มองออกนะครับ ก็คือเวลา x มันอยู่ระหว่างจำนวน สองจำนวนคือ y กับ z นะ รูปในในเส้นจำนวนก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุตินี่ศูนย์นะครับ สมมุติถ้าถ้า x อยู่นี้ y อยู่นี้ z อยู่นี้เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ x ก็ก็คือมันก็จะอยู่อยู่ระหว่างค่าสมบูรณ์ของ y กับ z อันนี้ถ้าอยู่ด้านเดียวกันนะครับทำนองเดียวกันครับ สมมติศูนย์อยู่นี้แล้วก็ x y z เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ค่าสมบูรณ์ของ y ก็อยู่ตรงนี้ และค่าสมบูรณ์ของ z ก็อยู่ตรงนี้งั้นค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยยังไงก็จะน้อยกว่าตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้วที่เป็นค่ามากก็จะออกมาอย่างนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่คนละฝั่งเนี่ยมันก็จะเป็นรูปอาอาจจะคล้ายๆว่าถ้า x มากกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็ <coughs> y ดันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยส่วน z ตรงนี้นี่คืออยู่คนละฝั่ง อันนี้ก็ยัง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 ได้อยู่ดีนะครับว่า absolute x มันก็จะน้อยกว่า absolute z แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้า x มันน้อยกว่าศูนย์นะครับแล้ว y อยู่นี้แล้ว z อยู่นี้นะครับ ก็จะเห็นอยู่ดีว่า absolute x มันจะน้อยกว่า absolute y เนี่ยเป็นต้นนะครับ ดังนั้นผมก็จะบอกได้ว่า absolute x เนี่ยมันน้อยกว่าอันนี้ ดังนั้นตรงนี้ผมก็จะเขียนได้อีกว่ามันน้อยกว่าเท่ากับ delta แล้วก็ดู maximum ของ absolute a บวก delta กับ absolute a ลบ delta นะครับ แล้วก็คูณแล้วก็บวกกับอ๋อจริงๆผมไม่น่าเขียนอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันเลอะเทอะผมใช้ triangle inequality อีกรอบก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คืออไม่ว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าใช้ triangle triangle inequality นะครับ มันก็จะน้อยกว่า absolute a บวก absolute delta ซึ่งก็คือ absolute a บวก delta อยู่ดี ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังไงมันก็น้อยกว่า absolute a บวกกับ absolute delta ซึ่งก็คือดังนั้นเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยน้อยกว่าตรงนี้ ดังนั้นค่า maximum ของมันก็จะน้อยกว่า absolute a บวก absolute delta นะครับ ดังนั้นผมก็ใส่ตรงนี้ได้ว่า absolute x เนี่ยนะครับ มันน้อยกว่า absolute a บวกกับ absolute delta อ่า delta มากกว่าศูนย์อยู่แล้วนะ เราจะเลือกให้ delta มากกว่าศูนย์นะครับงั้นผมเขียน delta เฉย อย่างนี้อ่ะอย่าลืมเดี๋ยวเราเราต้องระวังด้วยนะว่าเดี๋ยวเดลต้าเราต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับ โอเค ดังนั้นตอนนี้ เริ่มได้แล้วเนาะมันก็จะออกมาเป็น เดลต้าแล้วก็คูณกับ เดลต้าบวกสอง absolute a ดังนั้นจริงๆ คือเราอยากเลือกให้เดลต้ามัน มัน มีมีสมบัติว่าตัวเนี้ยมันน้อยกว่า epsilon นั่นเอง ซึ่ง เราก็ สามารถทำได้ ถ้าเลือกเดลต้ามีค่าน้อยเพียงพอ เช่น เดี๋ยวขอขอเขียนหน้าถัดไปแล้วกันนะครับ คือเราต้องการเลือกให้เดลต้าคูณกับเดลต้าบวกสอง absolute a เนี่ยนะครับ มันน้อยกว่า epsilon เราต้องการเดลต้าดีๆแล้วแหละเพราะตอนนี้เราน่าจะเล็งได้แล้วว่าเอาเดลต้าเป็นอะไรดีนะครับ เช่นอันนี้คูณก่อนแล้วกันนะเดลต้าทั้งสองบวกกับ สองเดลต้า absolute a น้อยกว่า epsilon เช่น เช่นเราอาจจะเลือกเดลต้าทั้งสองน้อยกว่า epsilon ส่วนสองแล้วสองเดลต้า absolute a ก็น้อยกว่า epsilon ส่วนสองนี้ก็ได้ ก็คือเดลต้าต้องน้อยกว่า square root epsilon ส่วนสองนะครับ แล้วเดลต้าก็ต้องน้อยกว่า epsilon ส่วน สี่ แล้วก็ absolute a คราวนี้เพื่อเพื่อเพื่อ ความปลอดภัยว่า a ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยผมบวกหนึ่งไปเลย มันจะได้ยิ่งน้อยยิ่งดีอยู่แล้ว อ่าเนี่ยก็คือเสร็จแล้วว่าเราเดลต้าเราต้องการให้มันมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นก็ถึงเวลาพิสูจน์จริงๆแล้ว อันนี้เราทดเสร็จแล้ว ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวขอเพิ่มหน้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอขอก๊อป ตรงนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเขียนใหม่ ก็คือเราต้องการพิสูจน์ประโยคนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะ ผมก็บอกนี้ว่า ต้องไปพิสูจน์ประโยคนี้นะครับ ดังนั้นผมก็ให้ epsilon มากกว่าศูนย์ แล้วผมก็บอกเลือกเดลต้า แล้วผมรู้ละ ผมทดไว้แล้วว่าผมจะเลือกเดลต้าเป็นอะไร ก็ต้องเลือกเดลต้าที่มันน้อยกว่าสองตัวนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเลือกเดลต้าเนี่ย คือ ค่าน้อยระหว่าง square root epsilon ส่วนสองกับ epsilon ส่วนสี่ absolute a บวกหนึ่ง แล้วก็อาจจะหารสองไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้อ่ะ เลือกเดลต้าเรียบร้อย ดังนั้นตรงเนี้ยขั้นนี้เสร็จแล้วให้ epsilon มากกว่าศูนย์มา แล้วก็เลือกเดลต้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ต่อไปก็อยู่ขั้นนี้ผมก็จะให้ x เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ แล้วก็มาอยู่ขั้นนี้ว่าจะแสดงประโยคถ้าแล้วก็คือสมมุติ จะพิสูจน์ p แล้ว q เนี่ยครับก็คือสมมุติให้ p เป็นจริง แล้วพยายามพิสูจน์ q ให้ได้นะครับ ดังนั้นผมก็ สมมุติ x ห่างจาก a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้านะครับ อ่าดังนั้นก็เหลือแค่แสดงว่าตรงเนี้ยน้อยกว่า epsilon ก็ซึ่งอันนี้จริงๆเราทดไว้แล้ว เราก็จะเขียนว่า x สองลบ a กำลังสองเนี่ยมันคือ แบบนี้นะครับ แยกตัวประกอบ x ลบ a x บวก a แล้วก็บอกว่าน้อยแล้วก็ใช้สมบัติของ absolute ก่อน absolute ของ x คูณ y ก็ absolute x absolute y นี่ก็เป็น absolute x ลบ a คูณ absolute x บวก a หลังจากนั้นเราก็ใช้ triangle equality อ๋อใช้อันนี้ก่อนครับ ใช้อันแรกก่อนก็คือว่าที่เราทดไว้นะ เราเราสมมุติเวลาว่า absolute x ลบ a น้อยกว่า delta ดังนั้นตรงเนี้ยน้อยกว่า delta อันนี้ก็เลยน้อยกว่า delta คูณ absolute x บวก a หลังจากนั้นก็ใช้ triangle equality มันก็จะเป็น delta แล้วก็คูณ absolute x บวก absolute a อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็จากที่เราทดไปแล้วนะครับ เราก็บอกว่าจาก absolute x ลบ a น้อยกว่า delta เนี่ย อ๋อ อันนี้เราก็จะจะได้ว่าอะไร absolute x น้อยกว่า absolute a บวก delta นะครับ อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ตะกี้ผมไปทดซะยาวเลย แต่จริงๆมันมี สมบัติอยู่แล้วนะครับว่า absolute x ลบ y ใดๆเนี่ยมันจะมากกว่าเท่ากับ absolute x ลบ absolute y นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมใช้สมบัตินี้มันก็จะเร็วขึ้นหน่อยตรงที่จาก absolute x ลบ a มันน้อยกว่า delta และอันนี้มันจะมากกว่าหรือเท่ากับ absolute x ลบ absolute a อยู่แล้ว ดังนั้นพอพอผมใช้ตรงนี้นะครับ ย้ายข้างมันก็จะเลยได้อันนี้ทันทีนะครับอ่านี้อันนี้คือทดให้ฟังเฉยๆนะ จริงๆ คือได้ตรงนี้ละว่า absolute x น้อยกว่า absolute a บวก delta นะครับ อันนี้ใส่เบอร์หนึ่งนะครับ ผมก็ว่าดังนั้น จากหนึ่งเนี่ยไอ้ absolute x กำลังสองลบ a กำลังสองเนี่ย ซึ่งมันน้อยกว่าตรงนี้นะครับ delta แล้วก็ absolute x บวก absolute a แล้วก็อันเนี้ยน้อยกว่า เราก็คำนวณ absolute x มาแล้วนะครับ ว่ามันน้อยกว่า absolute a บวก delta ก็เอามาใส่ตรงเนี้ย ก็เลยออกมาเป็น delta แล้วก็เอามาบวกก็จะเป็น สอง absolute a บวก delta อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำต่อครับ มันก็จะเท่ากับ สอง absolute a คูณ delta บวก delta กำลังสอง อ่าแล้วก็ใช้ตรงนี้ อันนี้เบอร์สองแล้วกันเนาะ จากสองนะครับ จากสองเนี่ย การ ไอ้ค่า minimum ของสองตรงนี้ยังไงก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยได้ว่า เดลต้าเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง square root epsilon ส่วนสองซึ่งน้อยกว่า square root epsilon ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดลต้าทั้งสองก็เลยน้อยกว่า epsilon ส่วนสองอ่ะเสร็จไปหนึ่งอัน แล้วก็อ๋อ เพิ่มหน้านะครับ ต่อไปอีกส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เราทดไว้อีกอันก็คือส่วนนี้นะครับ ก็คือค่า minimum เนี่ยครับ ค่าน้อยระหว่างสองตัวนี้ยังไงก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้อยู่แล้ว ดังนั้นผมก็เลยเขียนว่า เดลต้าเนี่ยเดี๋ยวนะเลอะเทอะหมดแล้วเนาะขอคั่นตรงนี้ก่อนนะ อันนี้อันนี้ใส่เบอร์สามไปก่อนนะครับ เดลต้าเนี่ยจากสองเหมือนกันนะครับเดลต้ามันก็เลยน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ epsilon ส่วน c absolute a บวกหนึ่งซึ่งก็เลย ได้ว่ามันน้อยกว่า epsilon ส่วน c absolute a บวกหนึ่ง คราวนี้พอเราเอาสอง absolute a คูณเดลต้าคูณทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้ a มากกว่าศูนย์ดังนั้นคูณเสร็จแล้วก็ไม่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ดังนั้นก็เลยเป็นสอง absolute a ส่วน c absolute a บวกหนึ่งคูณกับ epsilon ซึ่งเห็นได้ชัดว่าน้อยกว่า epsilon ส่วนสองนะครับ ดังนั้นอันนี้ผมใส่เบอร์เป็นเบอร์สี่ เบอร์ห้านะครับ แล้วผมก็บอกว่าจากเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับจาก สาม แล้วก็สี่แล้วก็ห้าเนี่ย นะครับจากจากสาม สี่ ห้าตรงนี้นะครับ ผมก็คือจากสามก่อนนะเราเราเห็นแล้วว่า x กำลังสองลบ a กำลังสองใส่ absolute เนี่ย มันน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง absolute a delta บวก delta กำลังสองนะครับหลังจากนั้นถ้าเราใช้สี่ก็คือเรารู้ว่า delta กำลังสองน้อยกว่า epsilon ส่วนสองนะครับดังนั้นก็เลยออกมาเป็น delta กำลังสองน้อยกว่า epsilon ส่วนสอง แล้วก็เราจากห้าเนี่ยสอง absolute a delta เนี่ยนะครับมันน้อยกว่า epsilon ส่วนสองเช่นกันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งออกมาเป็น epsilon สรุปว่าเราพิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า absolute ของ x กำลังสองลบ a กำลังสองเนี่ยทำไปเรื่อยๆปุ๊บได้ว่ามันน้อยกว่า epsilon เรียบร้อยนะครับซึ่งก็คือจบการพิสูจน์เราได้อันนี้เรียบร้อย อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้นิยามนะครับในการพิสูจน์ว่าลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้ากับ a เท่ากับ a กำลังสองนั่นเองจะเห็นว่ามันยาวเพราะว่าอันนี้มันคือไปเริ่มต้นโดยใช้นิยามนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติในการคำนวณเนี่ยก็ใช้ทฤษฎีบทลิมิตไปเลยก็แทนเข้าไปดื้อๆก็ตอบละ a กำลังสองนะครับ ก็คลิปนี้ทำเพื่อนักเรียนที่สนใจ คณิตศาสตร์บริสุทธิ์หรือว่า สนใจ เรื่องการพิสูจน์เฉยๆนะครับไม่ต้องเอาไปใช้จริงในการ คำนวณนะครับการคำนวณใช้ทฤษฎีบทลิมิตรวดเร็วมากกว่าเยอะนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ